ตอนนี้ก็กั้นหายใจกัน นะครับ
อืม
หรือหายใจกันไม่ทั่วท้องเลยนะครับ
ไม่ค่อยทั่วท้องแล้วอาจารย์
เพราะว่า
ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเดินสายเมื่อวัน จันทร์ที่ผ่านมานี่เอง บอกกับพันธมิตรชาติอุตสาหกรรม7ประเทศว่าภายใน24ชั่วโมงเนี่ยครับถ้าเกิดสงครามก็เกิด และสหรัฐก็น่าจะพร้อมแล้วเพราะว่าส่งกองกำลังเข้ามาเสริมนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นกองกำลังเชิงรุกด้วยครับเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอนะครับ
อืม
USS จอร์เจียที่ติดขีปนาวุธเชิงรุกเนี่ยนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็เป็นสัญญาณชัดเจนแล้วว่าสหรัฐอเมริกาจะโจมตีกลับนะครับช่วยอิสราเอล แน่นอนเลยนะครับแล้วก็ ทางการเมืองทางการทูตก็ระดมนะครับปรามอิหร่านอย่างที่ออกมานะครับแถลงการของชาติ G7 อังกฤษเยอรมันและอีกหลายประเทศอย่างที่เราเห็นเมื่อมาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ชัดเจนนะครับว่าเตือนอิหร่านอย่างชัดเจนแล้วว่าคงจะมีการโต้กลับ การป้องปรามแบบนี้ครับ อาจจะทำให้อิหร่านต้องไปปรับแผนแล้วก็ชะงักลงแต่ว่าทางสหรัฐกับทางพันธมิตรน่าจะจับสัญญาณได้ว่าอิหร่านคงเดินหน้าแล้ว นะครับคงเดินหน้าทางการเตรียมการเรื่องการโจมตีอิสราเอลแล้วนะครับแล้วก็ พันธมิตรของอิหร่านก็เดินหน้าแล้วนะครับเดินหน้าคู่ขนานกันไปหมดเลยนะครับตอนนี้พันธมิตรของอิหร่านในซีเรีย ในอิรักนะครับ ที่ทะเลแดงแล้วก็อีกหลายประเทศนะครับกำลังเดินหน้า แล้วก็เคลื่อนกำลังกันอยู่นะครับอันเนี้ย น่าจะเป็นข่าวกรองแล้วก็เป็นสัญญาณที่สหรัฐจับได้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยระดมกำลังเข้ามาเพื่อปรามไม่ให้ อย่างน้อยๆการโจมตีอิสราเอล จะไม่รุนแรงกว่าเดิมนะครับเมื่อเดือนเมษาต้นเดือนเนี่ยนะครับก็ปล่อยขีปนาวุธมาสัก 300-400 ชุดนะครับแล้วก็โดนพันธมิตรของสหรัฐ กับอิสราเอลรวมทั้งหลายประเทศอย่างเช่นจอร์แดนอียิปต์ช่วยกันสกัดแต่คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งที่มันแตกต่างจากคราวที่แล้วก็คือว่าพันธมิตรของสหรัฐตะวันออกกลางนะครับซึ่งกำลังเจรจากับฮามาสอยู่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยชัดเจนว่าจะช่วยอิสราเอลได้ ยังไงหรือไม่นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศจอร์แดนเนี่ยเพิ่งบินไปเจรจากับอิหร่านนะครับ แบบเป็นครั้งแรกในรอบ10 กว่าปี เพราะจอร์แดนเขาเป็นกังวลว่าถ้าเกิดสงครามมันเริ่มบานปลายเขาต้องเข้าสู่สมรภูมิกับอิหร่านเขาก็เดือดร้อนแต่ว่าถ้าอิหร่านจะยิงขีปนาวุธไปที่อิสราเอลต้องผ่านจอร์แดน นะครับเพราะตอนนี้ก็มีการเจรจาซึ่งเราไม่รู้ผลเจรจานะครับว่าออกมาเป็นยังไงนะครับว่าจอร์แดนจะกลับไปช่วยสหรัฐหรืออิสราเอล ยิงขีปนาวุธของอิหร่านที่ขึ้นมาจาก ในประเทศจากอิหร่านผ่านจอร์แดนไปที่อิสราเอลหรือไม่หรือจะปล่อยให้ตกแล้วก็ให้อิสราเอลไปใช้ระบบไอรอนโดมและระบบของอิสราเอลเองในการป้องกันขีปนาวุธแล้วก็ไม่ยุ่งเพราะไม่อยากบานปลายไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นสหรัฐเลยระดมกำลังมามากเป็นพิเศษนะครับตอนนี้เพื่อที่จะขู่แล้วก็ป้องปรามและถ้าไม่ได้ผลนะครับก็จะโจมตีกลับนะครับเพราะฉะนั้นอิหร่านขณะนี้ก็ต้องคิดว่าจะปรับแผนไหมแต่ว่าสัญญาณก็ชัดเจนนะครับว่าการลอบสังหาร นะครับผู้นำของฮามาสในกรุงเตหะรานเนี่ยเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ นะครับการลอบสังหารผู้นำทางการทหารของฮิสบาลาซึ่งตอนนี้ก็ต้องใช้คนใหม่ในอาวาเนี่ยนะครับขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่รับไม่ได้เพราะว่าฮิสบาลาในเลบานอนก็เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับอิหร่านนะครับแล้วก็การปฏิบัติการของอิสราเอลในการโจมตีอิหร่านหลายครั้งก็โจมตีเจ้าหน้าที่ต่างๆอย่างเช่นที่ในจอร์แดนก็รับไม่ได้ก็ถึงเวลาที่จะ คิดบัญชีแค้นแล้วนะครับประธานาธิบดีคนใหม่ก็เข้าสู่ตำแหน่งแล้ว แล้วก็ถ้ายืนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยก็จะเสียความน่าเชื่อถือกับพันธมิตรไปเพราะฉะนั้น สรุปว่าหลายฝ่ายคิดว่าการโจมตีคงเกิดขึ้นแน่นะครับแต่ว่าจะ ใหญ่โตหรือไม่เนี่ยก็ยังมีโอกาสตอนนี้เพราะทางการทูตก็ระดมกันคุยกันว่าถ้าเกิดความ บานปลายเนี่ยมันกระทบไปหมดนะครับกระทบกับการเจรจาระหว่างอิสราเอลกับฮามาสแล้วตอนนี้ถ้าอิหร่านเริ่มโจมตีการเจรจาต้องเลื่อนไปอีกซึ่งทางอียิปต์จอร์แดนสหรัฐกำลังเดินหน้าเจรจาและอิหร่านเองออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเจรจาแต่ว่าตอนนี้นักวิเคราะห์คิดว่าเกี่ยวแน่มันผูกพันกันไปหมดนะครับผมไม่ทราบว่าคุณบรรพตหรือแฟนคลับของเพจนี้คิดว่าเกี่ยวไหมแต่ว่าหลายฝ่ายคิดว่าตอนนี้สถานการณ์มันอีลุงตุงนางมันยึดโยงไปหมดแล้วมันไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วนะครับแล้วเวลาอิหร่านเคลื่อนก็เคลื่อนพร้อมพันธมิตรทั้งหมดนะครับแล้วหลังพันธมิตรเหล่านี้ก็ยังมีจีนมีรัสเซียหนุนหลังอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้ก็ค่อนข้างที่จะหนึ่ง หายใจไม่ทั่วท้องแล้วตอนนี้24ชั่วโมง2ก็คือว่ากำลังเข้าไปเต็มไปหมดในพื้นที่ต่างๆอิสราเอลอพยพคนออกมาจากพื้นที่เป้าหมายแล้วนะครับแล้วก็อิหร่านเคลื่อนกำลังแล้วก็ในภาคพื้นดินเนี่ยก็เริ่มที่จะปฏิบัติการทางการทหารไปแล้วบางส่วนเพื่อโจมตีเตรียมการโจมตี นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นการโจมตีเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ทางสหรัฐ กับอิสราเอลอาจจะถือโอกาสแทนที่จะป้องกันตนเองอาจจะพยายามที่จะทำลายฐาน ควบคุมขีปนาวุธของอิหร่านซึ่งก็จะยิงนก สองตัวในครั้งเดียวได้ก็คือว่าสกัดอิหร่านไม่ให้ทะยาน กลายเป็นประเทศที่เข้มแข็งไปมากกว่านี้แล้วก็ทำลายฐาน ความสามารถในเรื่องขีปนาวุธซึ่งก็กลัวกันว่าต่อไปก็จะใช้ติดหัวรบนิวเคลียร์ นะครับก็จะเป็น2ประโยชน์ที่ทางสหรัฐและอิสราเอลมองโดยเฉพาะอิสราเอลเนี่ยมุ่งมั่นมากและจะเป็นหนึ่งในตัวแปรที่ทำให้อิสราเอลทำการ นะครับเผชิญหน้ากับอิหร่านในครั้งนี้เพราะว่าเป้าหมายก็คือเลยไปจัดการกับอิหร่าน ในเรื่องของการลดความสามารถในเรื่องของการพัฒนาขีปนาวุธแล้วก็ หัวรบนิวเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้สถานการณ์ก็อยู่ในพื้นที่ที่ล่อแหลมอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีใคร คาดเดาได้เท่าไหร่แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนการโจมตีระหว่าง โดยตรงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นปีนี้เองคุณอีกก็คงได้คุยกับแฟนคลับในเพจที่ไปแล้วว่าเป็นการคาดการณ์ที่อาจจะไม่ได้อยู่บนประสบการณ์ในอดีตอีกแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีประสบการณ์ในอดีตแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับแต่ว่า ตึงเครียดแน่นะครับ แล้วก็เดินคู่ขนานกันไประหว่างการทูตกับการทหารและการทหารก็เข้มข้นขึ้นมากอย่างที่เราเห็นนะครับ ของสหรัฐเนี่ยนะครับแล้วก็ มันก็มีเรื่องเลือกตั้งด้วยครับคุณอีกครับ
อืมครับ
ในตะวันออกกลางเนี่ยไม่ว่าจะพรรครีพับลิกันหรือพรรคเดโมแครตทั้งสองพรรคเนี่ยพื้นฐานในการเผชิญหน้ากับศัตรูแทบไม่ต่างกันเลยครับ แล้วก็ความอ่อนแอตรงนั้นเนี่ยจะทำให้คนอเมริกันยิ่ง ตื่นตระหนกต่อความยิ่งใหญ่หรือว่าอเมริกาต้องมาก่อนเพราะว่าเป็นพื้นที่เดิมเป็นพื้นที่ผลประโยชน์ของสหรัฐเป็นพื้นที่ที่สหรัฐเขาคุมอยู่ นะครับถ้าถอย ถ้ากระพริบตาถ้ามีสัญญาณอ่อนแอเนี่ยนะครับดีไม่ดีจะเสียรังวัดทางการเมืองการเลือกตั้งไปง่ายๆเลยและกู้สถานการณ์ไม่ได้แล้วเพราะว่าสถานการณ์การเลือกตั้งเนี่ยมันเข้ามาใกล้มากขึ้นทุกทีเพราะฉะนั้นทั้งสองพรรคเนี่ยคุณอีกสังเกตดูไหมครับไม่มีใครแสดงความอ่อนแอไม่มีใคร
อืม
บอกว่าจะเจรจากับอิหร่านเลยครับและยังแถมขู่ไปเลยไปถึงนู่นนะครับถึงจีนที่บอกว่าอยู่เบื้องหลังอิหร่านด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไอ้นี่น่าเป็นห่วงที่สุดนะครับ
เอ๊ะแต่ตอนนี้เนี่ยฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับทำไมเขาถึงต้องเข้าข้างอิสราเอลมากขนาดนี้ นะฮะแล้วการที่เขาเปิดศึกหลายๆด้านมันจะเป็นยังไงหมายถึงอเมริกานะครับที่เขาไปช่วยฝั่งยูเครนอะไรพวกนี้ด้วยครับ อืม
ครับครับ ผมมีเพื่อนชาวยิวตอนเรียนหนังสือหลายคนนะครับ คนพวกนี้ ค่อนข้างขยันมากนะครับแล้วก็มีความรู้ทางด้านความมั่นคง จนน่าทึ่งเลยนะครับตอนเรียนกันผมไม่ทราบก็เอาข้อมูลจากไหนสมัยนั้นอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีนะครับเพิ่งเริ่มมีอีเมลคอมพิวเตอร์ก็เป็นจอสีเขียวธรรมดา นะครับเราพูดถึงปี 1983 84 นะครับหลายท่านก็คงยังอายุน้อยอยู่นะครับแต่ว่าชาวยิวที่เรียนด้วยเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับ สายสนกลในของสหรัฐใครเป็นใคร นะครับมีอิทธิพลยังไงยึดโยงกับอุตสาหกรรมอาวุธยังไงในตะวันออกกลางนะครับโครงสร้างน้ำมันเป็นยังไงพลังงานเป็นยังไง นะครับผู้นำของรัฐอาหรับสุลต่านแต่ละคนเป็นยังไงฟังเข้ามาพูดให้เราฟังแล้วน่าทึ่งมากครับคุณอีกครับ รู้เรื่องดีมากเลยนะครับเพื่อนชาวยิวที่เป็นนักเรียนเรียนเรื่องความมั่นคงด้วยกันเนี่ยนะครับยังกับว่านั่งฟังหน่วยข่าวกรองของยิวนะครับบรรยายให้เราฟังสนุกมากตอนนั้นเราเรียนหนังสือใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ความสนุกนี้มันก็อยู่บนความทุกข์ของชาวอาหรับนะครับแล้วก็แต่ว่า
อืม
ผมคิดว่า ทาง อิสราเอลเนี่ยตั้งแต่ตั้งประเทศ 1949 เป็นต้นมานะครับก็คล้ายๆกับหลายประเทศนะครับสหรัฐมองว่า เป็นพันธมิตรที่จะต่อต้านกลุ่มที่ขัดผลประโยชน์กับสหรัฐ นะครับในตะวันออกกลางคล้ายๆกับสหรัฐมองไทยว่า เป็นเพื่อนแท้เป็นมิตรนะครับแล้วก็จะช่วยสหรัฐเนี่ยต่อต้านนะครับการล่าอาณานิคมของตะวันตกนะครับต่อต้านฝรั่งเศสต่อต้านอังกฤษเลยเข้ามาช่วยเหลือไทยมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่รัชกาลที่3รัชกาลที่4ด้วยซ้ำทั้งๆที่ตัวเองยังมีศึกสงครามมาในประเทศแต่ก็มองว่าระยะยาวเนี่ยอยากจะเอาอิทธิพลของ การล่าอาณานิคมออกก็ต้องดูว่ามีใครบ้าง มีไทยไหมมีฟิลิปปินส์ไหมที่จะร่วมมือกับเขานะครับผมว่าเขาก็มองแบบนั้นว่าใครจะต่อต้านชาติอาหรับได้อย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็ เป็นตัวแทนในการรบนะครับและคนที่คิดเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตั้งรกรากอยู่ในอเมริกันก็เยอะนะครับ ผมเคยไปงานของสมาคมชาวยิวในสหรัฐนะครับ ประจำปีตกตะลึงเลยครับคุณอีกครับตกตะลึงเลย นักการเมืองระดับ สูงสุดของสหรัฐจากรัฐสภามากันเต็ม นะครับอยู่กันถึงดึกเต้นรำแบบคนชาวยิวกันทั้งคืนเลยนึกไม่ถึงเลยว่าเขาสนิทกันมากขนาดนั้นเห็นด้วยตาตัวเอง นะครับเพื่อนผมเป็นประธานของสมาคมชาวยิวนักวิชาการนะครับของประเทศใหญ่ประเทศหนึ่งก็ชวนผมไปปกติเข้าไม่ได้หรอกครับเขาไม่พาไปยิ่งคนเอเชียไม่ค่อยรู้เรื่องแบบเราเนี่ยนะครับแต่เขาก็รู้จักผมดีมาตั้งแต่แรกนะครับคุยกันมาต่อเนื่องถึงทุกวันนี้ตอนนี้เขาอายุ80กว่า ก็ชวนไปงานประจำปีของชาวยิวในสหรัฐตกตะลึงเลยครับว่าเขาสนิทกันจริงๆเขามีสายสนกลใน แล้วก็เขาเห็นประโยชน์ของชาวยิวนะครับในการต่อสู้กับกลุ่มอาหรับรัฐต่างๆเพราะฉะนั้นการก่อตั้งรัฐยิวก็ดี นะครับก็มาจากบทบาทของสหรัฐในสหประชาชาติกับอังกฤษของพันธมิตรของสหรัฐนะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ของ ยิวเองก็ไปสอดคล้องกับประวัติศาสตร์ของหลายประเทศที่ต้องการต่อสู้นะครับนาซีเยอรมันอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่ชาวยิวโดนละฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งเขาไม่ลืมนะครับแล้วก็เขาเอามาเล่าให้ฟังในรายละเอียดเยอะตอนสมัยเรา เป็นเด็กๆก็ดูหนังเรื่องนาซีเยอรมัน นะครับฮิตเลอร์และฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วดูแล้วก็ตกใจอกสั่นขวัญแขวนนะครับเรื่องเหล่านี้มันทำกันมาเป็นขั้นเป็นตอนเป็นกระบวนการข้อเท็จจริงก็เยอะนะครับเป็นการผลักดันให้ กลุ่มต่างๆเข้มแข็งก็มากนะครับเพราะฉะนั้น สรุปตอบคำถามว่า คุณค่าทางยุทธศาสตร์ของ นะครับยิวหรือว่า อิสราเอล ก็มีมาอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นนะครับหลังจากที่สหรัฐพยายามเข้าไปปกป้องผลประโยชน์ตัวเองใน ตะวันออกกลางนะครับประวัติศาสตร์ก็สอดคล้องกันและยังมีกลุ่มชาวยิวในประเทศต่างๆที่มีเงินมีกำลังมีความสามารถนะครับชาวยิวเนี่ยเป็นคนคิดเรื่องสตาร์ทอัพเยอะเลยนะครับบริษัทออนไลน์ต่างๆที่เราใช้ประโยชน์ทุกวันนี้ หลายบริษัทก็อยู่ในการควบคุมของชาวยิวทั้งนั้น นะครับก็ทำให้ชาวยิวเนี่ย เข้าถึงการตัดสินใจ ของ รัฐบาลหลายประเทศนะครับแล้วก็ สามารถที่จะกดดันโน้มน้าวผลักดันให้ตัวเองได้ประโยชน์ด้วยนะครับมีหลายเรื่องมากนะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วยวันหลังมีเวลาอาจจะเล่าให้ฟังนะครับว่ากลุ่มของชาวยิวในประเทศไทยก็เข้มแข็งนะครับเราจับกลุ่มฮิสบาลา ได้ในเมืองไทย นะครับก็มีความเคลื่อนไหวของหลายประเทศในที่สุดเราก็ต้องปล่อยตัวคนเหล่านี้ไปแลกไปเป็นแลกตัวประกันกันนะครับอันนี้ก็ทำมาแล้วเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับด้วยแรงกดดันของหลายประเทศนะครับที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐและสหรัฐเองนะครับเรื่องเหล่านี้ ก็เป็นคำตอบหนึ่งนะครับให้กับท่านผู้ติดตามเพจนี้ไปค้นคว้าเพิ่มเติมเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันว่าอิทธิพลเหล่านี้มันมาจากประวัติศาสตร์มันมาจากเศรษฐกิจมันมาจากทางการเมืองมาจากกลุ่มล็อบบี้ยิสที่พูดกันเยอะและมันมาจากเรื่องของตัวบุคคลซึ่งตัวบุคคลชาวยิวเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งค่อนข้าง หนักแน่นในการรักษาผลประโยชน์ของเขานะครับถ้าคบกันแล้วจะรู้เลย นะครับว่าเขาเป็นคนยังไงแบบไหน นะครับเราต้องระวังพอสมควรถ้าเราจะไปทำงานที่อิสราเอลแล้วเขาเอาเราไปประชิดกำแพงเราก็ต้องบอกว่าไม่ปลอดภัยเราต้องบอกกับเขาครับ ว่าตรงนี้ไม่เอา ถ้าเอาแล้วพอมีการ เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นมาเราโดนจับเป็นตัวประกันป่านนี้ยังไม่กลับมาครบหมดเลยนะครับยังเหลือต้องหลายคนน่าจะสัก8คนมั้งครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเป็นบทเรียนจริงๆครับคุณอิกครับ